ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมRaLFFyKungอีกแล้วนะครับ กับ Game Ori and the Blind Forest part ที่ ห้า กับการตามหา Sun Stone นะฮะ ซึ่ง Sun Stone นี้อยู่ข้างบน ถึงสิ เออนู่นอยู่นี่เลย ซูมออกยังไงเอ่ย ไม่เห็นไงช่างเถอะ ดูรู้แต่อยู่สูงสูงเนี่ยคือทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ไปหากันเถอะ สวัสดีคุณนก ปิ้วขอทีบหน่อย จะ เออลืมบอกหลังจากที่เราไปปลดผนึก Element of Wind แล้วนะฮะ ก็จะมีกระแสลมอย่างนี้ ซึ่งสามารถใช้ Crow Feather บินได้ เย้ โอเค นี้ อ่า ที่ point นี้ไม่ บินขึ้นไปเลย เย้ ข้ามมันแบบมีสไตล์ อือฮึ มาดูทางขวาก่อนแล้วกัน มีอะไรเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย ยังไง อ่ะก้อนหิน ก้อนหิน เออโอ้โห เต็มหัว ถึงไหม ถึงครับ โอ้ย ไอ้นกเวนอุ้ย เวนอุ้ย กูทำอะไรของกูเนี่ย เออ ก้อนหินจ๋า อ่าฮะ เจ๊ อ๋อ แบบโอนอยู่ตรงนี้นี่เอง อืม เปิดแมปจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เยอะใช้ได้เลย เลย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  ไปดิ ตก ไป โดดลงน้ำตายเอง โอ้ เอ้า เอ้า เฮ้ย ทางนี้ โอเค สอง fragment สองอัน ข้างบน หนึ่งอัน อันนี้ปิด งั้นลงไปข้างล่าง นี้อันหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ขึ้นไป มี ข้างบนอันหนึ่ง ไม่ใช่ทางนี้โอเค level up อ้าวไอ้นั่นตาย <laughs> เกิดใหม่เลย ยำแพง ตัวนี้มันตัวระเบิด ข้างบนยังไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีอะไร ผ่านอะไรไง ผ่านอันหนึ่งตรง ตรง ข้างล่าง อุ้ย ไม่มอง เอ้าเอ้าจะตายแล้วโอ้ นี่แบบ ไป <laughs> ครบแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปเปิดประตูกัน ประตูอยู่ตรงไหน ว้า อุตส่าห์หลบแล้วนะฮะ สวัสดีครับ เปิดประตูแล้วเราก็ไปต่อ อ่า ดูไม่มีอะไร บาย โดดลงไปทำไม ข้างบนมีรูให้ กดผิด ส่วนเรามีที่เป็นจำละ เปิดประตูตรง โอเค อื โอ้ยโอ้ย ขึ้นไม่ได้แน่นอน รูไม่มี อ่าตรงที่เปิดไว้เมื่อกี้นะ ability point อีกหนึ่งอัน ทำอะไรอ่ะ ชื่อ เกอร์ auto defense นี่แล้วกัน อืม หนักแน่น ไม่มีอะไร สโตน ตรงนี้ เลเซอร์ยาวๆเลยเว้ย ไปไม่ได้แน่นอนฮะ ขึ้น จะขึ้นก็อันตราย เฮ้ย ปุ๊บ เออเออ จะ โอ้ อ้อ เจ๋งดิ ตัวนี้ใช่ไหม แต่ตรงนี้แง่ง มีแง่งฮะ มีแง่งโผล่มาต้องสำรวจหน่อยนึง ลงไปข้างล่าง เอา ไม่น่าเล่นเลย โอ้ไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้ นี่ขาอากาศ มันอยู่ตรงนี้นะ มีลูกใหม่ลูกหนึ่ง ปึ๊บ จึ๊บจ้า ลอยไปฮะโอเค งงนะเมื่อกี้ นะ เอา skill Stomp แล้วรู้สึกว่า ระเบิดจะอลังการขึ้นนิดนึงนะฮะ นี้เราก็เปิดประตู เย้บิน save ก่อน อ่านี่ตันแล้ว นี่ fragment นี่ประตูอีกแล้วอีกแล้วสินะ ฮึบ อุ้ย โคตรเสียว โคตรเสียวเลย เออ อุ้ย อู้ ไว้โง่ น่ากระโดดเป็นลิงเลย อืมอืม มีรูอากาศฮะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ น่ะ ปึ๊บ อ่า สวยงาม ครบไหมครบ สวัสดีคุณกบ <laughs> สตอมเราแรงฮะ อืม เอตรงนี้มีต้นไม้เย้ skill ใหม่ เนอร์ใช่ไหมอยู่ในอาร์เนอร์ Saw through the sky You learn charge jump W ค้างและ space bar กระโดด อืม นี้ใช่ไหม ปุ้ม เยสอย่างโหด จ้า เนาะ จะ เกาะเพลง A B sharp โอ้ แล้วสเปซนะปึ๊บอืม โอเค ทีนี้ก็พุ่งได้ทุกทิศแล้วนะฮะ สวัสดีแมงมุมน้อย แหม เฮ้ย อืม ได้ เห็นแสงรอดมาไหม น่า เซฟก่อนแล้วก็ พุ่ง ยิบปิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นข้างบน ทำอะไรทำอะไรของเขาเนี่ย สอง point up มาผิดไฟล์ เก็บไว้อัพมันนั้นดีกว่า โอเค ต่อกัน ไปเลย อืม ได้ไหมได้เว้ย อ่า ตรงนี้ ยาก เยอะเยอะเยอะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง เราก็ขึ้นกันเลยนะ เจ็บอืม เฉียวหัวไปนิดนึงเดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นไปมีอะไรไหม โอเคยาวถึงข้างบนเลยนะ ว้าว ท้องฟ้า ใส มีภูเขาไฟเป็นแบ็กกราวด์ และ อ่ะถึงแล้ว คุณโรหลีกเลี่ยงสถานที่นี้นะครับเพราะ sunstone มัน แสงมันแยงตาเกินไปครับมันไม่อยากบินมา ถ่ายรูปสวย ไหนเอ่ย อ่า เราได้รับ Sun Stone นะฮะ เพื่อไปเปิดประตูที่เมาส์โฮลุ โอเค เรียบร้อย เราได้กุญแจมาแล้ว แล้วอะไรเนี่ย นารุเอกกับกูโมเอา แสงให้ อืม
Flodo Ori, Stinda Bakot Watsoda. Inda Floda Unda Nishta.
เมาส์โฮลุตรงกลางเลยเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้ ใกล้ๆก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ก็ใกล้ๆกลางแผนที่ดี โอ้มีนี่ได้ เดี๋ยวเข้าไปเก็บกันไหม นั่นแหละครับ นี้เราได้ Sun Stone มาแล้วก็เป็นอันจบคลิปนี้นะครับ ตามกันต่อได้ใน part หน้า part สุดท้ายแล้ว <laughs> ก็บอกแล้วว่าจะทำแค่หก part เนาะ กับการลุย dungeon เมาส์โฮลุโอเค ขอบคุณที่รับชมครับติดตามกันได้ใน part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ